อีอะไรเนี่ย อี สางวิ่งหนีตรงไอ้นาย อะไรเนี่ย เสื้อ อะไรเนี่ย ยิ้มยิ้มหน่อย อะไรเนี่ย จะโซ่บ้างหนี โอ้ยหน่อย โอ้ยหน่อย อะไรเนี่ย โซ่สี่ อะไรเนี่ยพอคนถึงขังพอละครังข้างฟ้าดูใจจ้า จานสายดี ตัวสิ่งดีดังตัวสาววิ่งหนีตัวโซ่ลามดีตัวเจอคู่กันตัวหญิงโสภาตาตาสวมพัน
หันหน้ามาเดี๋ยวท่องเรียบพอจะยืนทำให้เอา ก็ไก่เร็ว
โอ้ยกอไก่ก็ไข่ใน
เร็ว หันหน้ามา
เราก็ขวดของเราก็คอยเข้านา
เอาไหมเอาไหมเอากอไก่ไหม เอาหนึ่ง
ก็คนขึงขังมาเอาใส่กันทุกจานใจดี
เอาไหมกอไก่ก่อนเอากอไก่ไหม
ทุกสิ่งดีดังก็ไก่เราไข่ในเราก็ขวดของเรา
หันหน้ายืนตรง แล้วพอจะไทยให้แม่เบิ่ง
ก็คอยเข้านาก็คนขึงขังคนละครั้งข้องฟ้างูใจดีสู้ทุกจาม
อาจารย์ใจดีพระชิง เอาคุณครู
ฮะ
เร็วทองเร็ว
E B
A B C เนี่ยนะ
C D F I G
หันหน้ามา A B C นะ
K M O P
เอา
Q
A B C
A B C D F I G K M O P R M O P ไม่มีทางออกคุก
เร็วทองไหม A B C
คุก คุก คุก
เร็ว
คุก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 ไม่มีทางออก ไม่มีทางออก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 
A B C เร็ว
ฉันก็ไม่ฉัน ออก
A B C เร็ว
E B C D F I G K M O P R
เอาอันแพะไม่มานั่งสมาธินะ
P
เร็วๆหันมา
ไม่
หันหน้ามาทองเลย
โนพีปี โอ้โห
เอาล่ะ
แล้วนั่งที